ค่ะเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆมาทำบุญร่วมกันทำบุญนะคะ วันนี้เรานำของมาทำบุญบริจาคอยู่ที่ตู้ เอ่อ ตู้ปันสุขพลังบุญค่ะจัดตั้งโดยเพื่อนคนไทยในประเทศนอร์เวย์นะคะ และผู้ร่วม ปันสุขพลังบุญทุกท่านนะคะ ร่วมสู้ภัยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยจะมาทำบุญกับพี่เขาพี่พี่ที่ดูแลตู้ชื่อชื่อพี่นีใช่ไหมคะพี่นีค่ะ เราก็เลยเราก็เลยมาทำบุญค่ะ พี่เขาจะเป็นคนดูแลตู้ใบนี้ เพราะว่าตอนคืนแถวนี้จะไม่มีคน ปิดหมดก็เลยจะต้องเก็บค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตู้กับข้าวเราจะหายนะคะ เราจะไม่ได้ร่วมทำบุญอีก ก็พี่เขาจะดูแลแล้วก็ใครมาทำบุญก็จะเอาของใส่ตู้ ทยอยใครหิวใครไม่มีหิวน้ำหิวมาม่าก็ มาหยิบไปได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาหยิบ <laughs> พี่เขาเปิดร้านขายส้มตำแล้วก็ดูแลตู้ใบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่เน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีนะคะ